สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ตอนเช้านะเช้าเมื่อวานผมก็ได้มาใส่ กระดักหนูนะครับ แล้ววันนี้ ตอนนี้ผมก็เลย มาดูว่ามันจะโดนเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะอย่าลืม กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ผมก็จะ ใส่ กระดักหนูไว้ที่ ไอ้ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดที่ผมได้ปลูกไว้มันมากินเยอะเลยเพื่อนๆผมพาทุกคนไปดูนะครับ ว่ามันจะโดนหรือเปล่านะ คือเมื่อวานฝนตกนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะ นี่เราพาไปดูเลย ฝนตกนะ ไม่รู้ว่ามันจะ มาเปล่านะครับ เราไปดูกันเลย ทุกคนดูดิโอ้โห ไม่ใช่ เอา มันติดแล้วอ่ะแต่มัน หายไปไหนไม่รู้ทุกคน เฮ้ย หลังนี้ก็ติดนะ โอ้ โห ดูเลยครับทุกคน มันติดแล้วนะ โอ้โหพังเลยเนี่ยทุกคนดู พังเลย โอ้โหรูอย่างข้างหลังเนี่ย โอ้พังเลยพังเลย เหลือยังเหลืออีก โอ้ หลังนี้ หลังนี้ไม่โดนนะครับทุกคน หลังนี้ไม่โดน แล้วก็ มันจะเหลืออยู่ โอ้โหดูดิ ดูมันกินครับทุกคนดู ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่สอง เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ ผมกลัวมัน ผมเหยียดไง ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ยหลังนี้ นี่ไง เอ้า เอ้า ขนาดกินแล้วยังไม่โดนอีกเหรอ เฮ้ย นี่นะทุกคน ขนาดมันกินแล้วนะเนี่ย โอ้โห กินแล้วนี่ ก็เหลือหลังหนึ่งนะ หลังหนึ่งอยู่ไหน อุ้ย ทุกคน เอ๊ะ หลังนี้ก็โดนนะ แต่ว่าไม่โดนนะ โดน มันคาบเอาเหยื่อไปแล้วนะทุกคน หลังนี้ ทำไมไม่โดน มันคาบเอาเหยื่อไปแล้วนะทุกคน ไม่โดนเลยทุกคน ดูดิ ดูดิ ทำไมหลังนี้ไม่โดนวะ นี่ น่าจะโดนนะ นี่ ถ้ามันโดน มันต้องโดนแบบนี้ เอ๊ะ แต่ข้าวโพดนี่หายไปหมดเลย เอ๊ะ เอ๊ะ มันหายไปได้ไง นี่ดูทุกคน เอ๊ะ เมื่อวานผมก็ใส่มีข้าวโพดนะ แต่ว่ามันไม่มี เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไงวะ